หากพูดถึงดอกไม้แล้วเนี่ย สิ่งแรกที่คุณจะคิดคงไม่พ้นดอกกุหลาบ ดอกทานตะวัน หรือพฤกษานานาพันธุ์มากมายที่มีลักษณะสวยงาม แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ย ผมว่าหลายๆท่านก็คงจะพอทราบอยู่บ้างว่า พืชหรือดอกไม้บางชนิดนั้นก็แฝงความอันตรายไว้ไม่แพ้กับลักษณะที่สวยงามของพวกมัน และผมก็เป็นหนึ่งในคนที่ชอบหาข้อมูลเชิงลึก และศึกษาเกี่ยวกับพืชพวกนี้เช่นกัน และนี่คือ พิษสานานาพันธุ์ อี พี หนึ่ง เจาะข้อมูลเชิงลึกของ Datura ดอกไม้จากปีศาจที่แท้จริง โลกเรามีหลายสิ่งอย่างที่น่าค้นหา และนี่คือที่ที่เราจะค้นหาสิ่งเหล่านั้นไปด้วยกัน ที่นี่คือ Rakzury ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วย ขอบคุณมากครับ เราจะมาไล่เรียงตั้งแต่ประวัติศาสตร์ไปจนถึงที่มาและเอฟเฟกต์ของ Datura รวมไปถึงอาการของคนที่มาบอกเล่าประสบการณ์หลังจากที่ได้ลองใช้ไปพร้อมๆกันนะครับ Datura stramonium หรือ Datura เราสามารถรู้จักกันในชื่อไทยว่าต้นลำโพงหรือดอกลำโพง เป็นพืชมีพิษที่กระจายพันธุ์อยู่ในทวีปอเมริกา แอฟริกาเหนือ และพบได้มากในเม็กซิโกและทางใต้ของแคนาดา เป็นพืชที่อยู่ในสกุลโซลานาเซีย ทุกส่วนของต้น Datura นั้นมีพิษหมด ตัวดอกของมันจะมีทรงคล้ายๆกับแคปซูลที่มีหนามเหมือนกับเม่นที่ขดตัว ซึ่งชื่อของมันเนี่ย Datura อาจจะมาจากคำว่า Datura ในภาษาสันสกฤตที่แปลว่าแอปเปิลหนาม เมื่อต้นสุกเนี่ยจะปล่อยเมล็ดจำนวนมากออกมา และส่วนของเมล็ดเนี่ยเรียกได้ว่ามีพิษรุนแรงที่สุดในทุกส่วนของพืชชนิดนี้ ประวัติศาสตร์ของ Datura เนี่ยมีมานานกว่า สามพัน ปี ถิ่นกำเนิดแรกของมันจะอยู่แถบเซ็นทรัลอเมริกาหรือว่าอเมริกากลางและพื้นที่ที่ติดกับเม็กซิโก ในปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย มันถูกตั้งฉายาว่าดอกไม้ที่มาจากการคืนชีพของปีศาจ และจากนั้นก็มีหลากหลายชื่อตามมาอีกเช่น Mad Apple Devil's Apple และอีกชื่อเรียกที่โด่งดังที่สุดของมันก็คือ Jimson Weed Jimson Weed มีที่มาจาก Jamestown Weed เนื่องจากในสมัยหนึ่ง เจมส์ทาวน์ เมืองในรัฐเวอร์จิเนียของประเทศอเมริกา เคยถูกจอห์นสมิธและจักรวรรดิบริติชเข้าล่าอาณานิคมแต่ไม่สำเร็จ โดยมีการรายงานว่าในช่วงศตวรรษที่ สิบหก ทหารอังกฤษที่เข้ามาในเมืองนั้นเคยถูกลอบวางยาในอาหาร และหนึ่งในมื้ออาหารนั้นก็คือสลัดที่มีส่วนผสมของ Datura อยู่ หลังจากมื้อนั้นเสร็จสิ้น ทหารเหล่านั้นก็ได้เปลี่ยนไป สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เกิดอาการกลัวเห็นภาพหลอนและเสียสติไปทุกคน นี่ถือเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่ว่ากันว่าเป็นต้นกำเนิดของเหตุการณ์ที่ทำให้เรื่องราวของ Datura แพร่หลายอย่างมาก อย่างที่ผมบอกไปว่ามันคงอยู่มานานหลายศตวรรษแล้ว แต่เหตุการณ์นี้นี่แหละที่เป็นจุดเริ่มต้นอย่างเป็นทางการของ Jimson Weed และความน่ากลัวของมัน ในสมัยก่อนเนี่ย Datura เนี่ยถือว่าเป็นพืชที่สำคัญมากเกี่ยวกับพิธีกรรม บ้างก็ว่าช่วยรักษาอาการปวด รักษาโรคต่างๆในเชิงจิตวิญญาณ และด้วยความสามารถของมันที่สามารถทำให้เกิดภาพหลอนเนี่ย คนสมัยก่อนก็มักจะใช้ในพิธีกรรมเพื่อจุดประสงค์หลายอย่าง เช่น การหยั่งรู้อนาคต การทำนายถึงเคราะห์ร้ายที่กำลังจะมาถึง อีกทั้งยังว่ากันว่าในช่วงประวัติศาสตร์สมัยกลางนั้น กลุ่มคนในลัทธิบางกลุ่ม มีความสามารถในการสกัด Datura มาใช้ได้อย่างปลอดภัย จุดประสงค์คือเพื่อให้ชามาน หรือว่าผู้พิเศษในลัทธิเนี่ยใช้ในพิธีกรรมทางจิตวิญญาณ ในการเปลี่ยนแปลงสภาวะจิตใจ เพื่อให้ผู้ใช้สัมผัสถึงโลกอีกใบที่ไม่มีทางเห็นได้ในสภาวะปกติ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยจุดประสงค์ที่แท้จริงคืออะไรกันแน่ บ้างก็ว่าอาจจะเป็นการใช้เพื่อรักษาโรค ใช้เกี่ยวกับพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับปีศาจหรือโลกอีกมิติ หรืออาจจะเป็นการใช้เพียงเพื่อสันทนาการก็เป็นได้เช่นกัน Datura เนี่ยถือว่าแพร่หลายอย่างมากไปในหลายพื้นที่ทั่วโลกเลยเช่นกัน นอกเหนือจากที่ผมกล่าวไป Datura ก็มีบทบาทในที่อินเดียในสมัยกลางด้วยเช่นกัน ในคัมภีร์อายุรเวทก็มีการกล่าวถึงพืชในสกุลเดียวกันกับ Datura ในชื่ออุนมัตตะหรือว่าอุนมัต ซึ่งแปลในภาษามาราตีว่าความบ้าคลั่ง โดยผู้คนในสมัยนั้นเนี่ยจะใช้สูบใบและเมล็ดไปพร้อมๆกับยาสูบหรือว่าพืชสายเขียวเพื่อสันทนาการ บ้างก็สูบใบของมันเพื่อรักษาอาการหอบหืด และสุดท้ายคือใช้เมล็ดป่นผสมกับเนยกินเพื่อความตื่นตัวและแข็งของอวัยวะเพศ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้ฟังเป็นวิทยาทานพอนะครับ Datura เนี่ยประกอบไปด้วยสารสโคโพลามีนและอะโทรพีน มีฤทธิ์ทำให้มึนงง เพ้อ เกิดภาพหลอน และสูญเสียประสาทสัมผัสจนยากที่จะควบคุมตนเอง จึงทำให้ผู้ใช้ส่วนมากเนี่ยมีอาการแทบไม่ต่างกับซอมบี้หรือว่าคนบ้าเลยแม้แต่น้อย และที่สำคัญมันยังสามารถส่งผลระยะยาวกับคุณได้อย่างไม่ยากเย็นเลยเช่นกัน และเราก็มาถึงในส่วนของ โปรไฟล์ แล้วก็ Effects ของ Datura นะครับ สารที่ประกอบอยู่ใน Datura เนี่ยเป็นหนึ่งในสารหลอนประสาทในกลุ่ม Deliriant ที่แปลว่าเพ้อหรือว่าบ้าคลั่ง ซึ่งก็ตรงกับความหมายของภาษามาราตีที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นเช่นกัน Deliriant เป็นหนึ่งในคลาสของสารหลอนประสาทที่ได้ขึ้นชื่อว่ารุนแรงที่สุด อาการอยู่ได้นานที่สุด และก็อันตรายที่สุดได้เช่นกัน แล้วมันต่างกับสารหลอนประสาทชนิดอื่นยังไงอะ จากสถิตินะครับ ผู้คนที่เคยได้ทดลองใช้กลุ่ม Deliriant เนี่ยกล่าวเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าประสบการณ์ที่ได้พบเจอนั้นแทบไม่ต่างอะไรกับฝันร้าย หรือการติดอยู่กับวังวนแห่งความกลัวเลยแม้แต่น้อย และที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือมันเป็นกลุ่มที่ผู้ใช้ต่างบอกว่าสมจริงที่สุด พวกเขาแยกไม่ออกระหว่างโลกความจริงกับโลกภาพหลอนที่พวกเขาได้พบเจอ ภาพมันยังคงติดตามหลอกหลอนแม้กระทั่งตอนหลับตา และผู้คนที่เคยใช้ไปแล้ว แต่ยังมีสติดีอยู่ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าจะไม่มีวันลองใช้อีกครั้งอย่างแน่นอน และนี่ก็คือความน่ากลัวของ Datura Stramonium และนี่คือ เอฟเฟกต์ของการบริโภค Datura ที่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ Respiratory impairment ระบบทางเดินหายใจขัดข้องมีปัญหา Increasing heart rate อัตราหัวใจเต้นขึ้นอย่างแรง Dry mouth ปากแห้ง Dehydration มีอาการกระหายน้ำอย่างรุนแรง Nausea คลื่นไส้อยากจะอาเจียน Blurred vision เห็นภาพทุกอย่างเบลอมองไม่รู้เรื่อง Vomiting อ้วกเนื่องจากอวัยวะภายในลำไส้ทำงานผิดพลาด Fever เป็นไข้รุนแรง Seizure ชักเกร็ง และรวมไปถึงการสูญเสียการควบคุม Motor Control และก็ Consciousness นั่นก็คือการควบคุมร่างกายตัวเองไม่ได้ และสุดท้ายก็หมดสติไปในที่สุด ต่อมาจะเป็นในระยะรุนแรงนะครับ ก็คือหากมาถึงระยะนี้แล้วก็ยากที่จะกลับไปเป็นปกติ หรือว่ายากที่จะมีชีวิตอยู่ นั่นก็คือเริ่มที่ confusion สับสนมึนงง แยกแยะอะไรไม่ออก aggression ควบคุมความก้าวร้าวของตัวเองไม่ได้ มีความต้องการอยากจะทำลายทุกอย่าง Fugue state หรือว่า dissociative ภาวะสูญเสียตัวตน ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหน ไม่รู้สถานที่ เวลา ไม่รู้ผู้คน ไม่รู้สภาพแวดล้อมณขณะนั้น สามารถลามไปจนถึงการสูญเสียตัวตนระยะยาวตลอดชีวิต Psychosis ภาวะที่รวมไปถึงการหลงผิด เชื่อในสิ่งที่ไม่เป็นจริง ไม่เชื่อในสิ่งที่เป็นจริง ประสาทหลอน พฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปอย่างตรงข้าม และในท้ายที่สุดก็คือ death หรือว่าตาย โดสก็มีส่วนสำคัญกับอาการที่ได้รับ ซึ่งสามารถแตกต่างกันไปตามแต่ละบุคคลได้ บางคนอาจจะทนได้มาก ทนได้น้อยแตกต่างกัน แต่ที่แน่ๆที่เหมือนกันคือ ไม่มีใครจบสวยแน่นอน อาการของผู้ใช้ในช่วงเริ่มต้นนะครับ การใช้เนี่ยจะเกิดเอฟเฟกต์ทางกายภาพ ซึ่งเป็นประตูก่อนไปสู่ฝันร้ายและอาการทางจิตอย่าง ปากแห้ง คอแห้ง กระหายน้ำ รู้สึกร้อนเผาไปทั้งตัว ม่านตาขยายจนไม่สามารถโฟกัสกับสิ่งของได้ และจากนั้นประตูสู่ฝันร้ายที่แท้จริงก็จะเปิดออก นำไปสู่ภาวะหลอนประสาทที่แท้จริง หากมาจนถึงอาการหลอนในระยะสุดท้ายเนี่ย เหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยจะฝังอยู่ในสมองส่วนความทรงจำอย่างฮิปโปแคมปัสไปอย่างยาวนาน หรือจะเรียกสั้นๆว่ามันจะอยู่ในความทรงจำจนสามารถทับซ้อนกับความเป็นจริงได้ และนี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้หลายๆคนที่ผ่านพ้นมาแยกไม่ออกว่าสิ่งที่ตนเองได้เจอมาเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือว่าเป็นสิ่งที่หลอนไปเอง ผมจะจำแนก สาม เลเวลของ Datura โดยไม่ระบุโดสนะครับ เพราะว่ามันยังพูดยากและยังไม่แน่ชัด รู้ไว้แค่ว่าต่อให้เป็นโดสที่น้อย มันก็ยังคงเป็นอันตรายเช่นกัน เลเวล หนึ่ง Conversation with people เป็นอาการเริ่มต้นที่ทุกคนต่างบอกว่าได้ประสบพบเจอมาจริงๆทุกคน พวกเขาเริ่มคุยกับคนในจินตนาการ คิดว่ามีคนอยู่รอบตัว แต่ก็ไม่สามารถอธิบายลักษณะได้อย่างเด่นชัดว่าหน้าตาเป็นยังไง Smoking cigarette ทุกคนต่างนึกว่าตัวเองนั้นกำลังสูบบุหรี่ แต่ในชั่วขณะบุหรี่ก็หายไป แล้วก็รู้สึกว่าบุหรี่กลับมาอีกครั้ง วนเป็นลูปไปเรื่อยๆ Seeing spiders or other insects เป็นอาการที่จะเห็นแมงมุมอยู่รอบตัว รวมไปถึงแมลงต่างๆ แต่ที่ผมคิดว่าคนส่วนมากเห็นแมงมุมเนี่ยเพราะว่า arachnophobia หรือว่าโรคกลัวแมงมุมเนี่ยถือว่าเป็นโรคที่สามารถส่งต่อจากพันธุกรรมได้นะครับ และอาจจะถูกกระตุ้นโดยสารที่อยู่ใน Datura อีกรอบ จึงทำให้เกิดเห็นภาพอย่างนั้น และท้ายที่สุดของเลเวลหนึ่งนั่นก็คือการพบเจอกับ Shadow People จะมีอาการคล้ายกับอย่างแรกนะครับ แต่ว่าในที่นี้จะไม่มีการสนทนา จะเห็นเพียงแค่ว่ามีคนอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งในวิสัยทัศน์ของผู้ที่บริโภคสารเหล่านั้นเข้าไป เลเวลสอง Anxiety Paranoid เกิดภาวะวิตกกังวลจนลามไปถึงเกิดอาการกลัวรุนแรงเนื่องจากการหลอนของประสาท ลองคิดว่าตัวเองตกไปอยู่ในโลกที่ทุกอย่างถูกบิดเบือนไปหมด ด้วยความเป็นมนุษย์นะครับ ต่อให้คุมสติดีแค่ไหนมันก็ห้ามไม่ได้ที่จะเกิดอาการเหล่านี้ และต่อมาคือภาวะ distress ผู้ใช้จะเกิดภาวะสิ้นหวังและทุกข์ยากเนื่องจากไม่สามารถออกจากลูปที่น่ากลัวและถูกบิดเบือนนั้นได้ ผู้ใช้บางรายที่โชคดีรอดมาได้นะครับ ได้กล่าวว่าเขาเนี่ยได้ติดอยู่ในภาพหลอนนานกว่า สองถึงสาม วัน แต่จริงๆแล้วในเวลาความเป็นจริงเนี่ยหมอหรือว่าญาติเนี่ยได้บอกเขาว่าเขาได้ติดอยู่กับอาการเหล่านั้นเนี่ยเป็นเวลาหลายเดือนแล้ว และท้ายที่สุดก็คือเลเวลสามนะครับ Enter Delirium State หรือว่า Completely Insane เข้าสู่ภาวะความบ้าคลั่งตามชื่อของ Datura อย่างแท้จริง โดยประสาทสัมผัสทั้งหมดนั้นจะถูกรบกวนและบิดเบือนไปอย่างถาวร ไม่ว่าจะเป็นภาพ เสียง สัมผัส กลิ่น รส หรือแม้กระทั่งชุดความคิดเดิมนั้นทำงานผิดพลาดและไม่สามารถกู้คืนกลับมาได้อีก Walking aimlessly เนื่องจากแยกแยะความจริงและภาพหลอนไม่ออก การเดินอย่างไร้จุดหมายก็ถือว่าเป็นอาการของคนที่ติดลูปและไม่สามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้าในโลกความเป็นจริงได้ Seizure Datura ทำให้เกิดอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง เป็นอัมพาต กล้ามเนื้อกระตุก และไปจนถึงชักจนเกิดอาการโคม่า และในท้ายที่สุดที่ผมคิดว่ามันอันตรายแล้วก็น่าสิ้นหวังมากนั่นก็คือ permanent damage to the brain Datura เนี่ยสามารถทำให้เกิดความผิดปกติของการทำงานในสมองและสร้างเป็นความเสียหายถาวรได้ กล่าวคือถ้าไม่ตายก็คงเป็นบ้าไปตลอดชีวิต และก็ฝันร้ายที่พวกเขาได้พบเจอเนี่ยมันจะหลอกหลอนวนลูปไปจนถึงวันสุดท้ายที่พวกเขามีชีวิตอยู่ สิ่งที่ทำให้ Datura มีคุณสมบัติความเป็นพิษนั่นก็คือ tropane alkaloid ซึ่งเป็นสารที่สามารถยับยั้งเอซิทิลโคลีนซึ่งเป็นสารสื่อประสาทในระบบประสาทส่วนกลางที่สำคัญมากๆนะครับผม โดยมีความสำคัญอย่างมากในการรับรู้การเรียนรู้ เกี่ยวกับอารมณ์และก็สัญชาตญาณแทบจะมีผลต่อทุกอย่างในร่างกายของเราเลย โดยเราจะเรียกอาการกลุ่มพิษนี้ว่า anticholinergic toxidrome และนอกจากนี้ก็ยังมีกลอนที่เอาไว้ใช้สำหรับสังเกตอาการของกลุ่มพิษพวกนี้นะครับ Blind as a bat, mad as a hatter, red as a beet, hot as a hare, the bowel and the bladder lose their tone, the heart runs alone. และผมก็ได้ขยายความในกลุ่ม anticholinergic toxidrome ลงในภาพดังนี้นะครับ โดยภาพรวมของพิษจาก Datura ความอันตรายของมันนะครับ คือมองเห็นในสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง และมองสิ่งที่มีอยู่จริงไม่เห็น การหลอนประสาทของ Datura เนี่ยรุนแรงอย่างมากแม้เทียบกับสารหลอนประสาทตัวอื่น มันเปลี่ยนทุกสัมผัสในร่างกายของเรา แม้กระทั่งคนที่เคยใช้ยังบอกมาว่า แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะแยกออกว่าเหตุการณ์ที่ได้เจอ อันไหนคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง และอันไหนเป็นเหตุการณ์ที่หลอนไปเอง ผู้คนที่สามารถทนกับอาการของมันได้นะครับ เกือบทุกคนต่างไปจบที่โรงพยาบาล ถึงมือหมอ ได้ยาระงับประสาท กลับไปเป็นปกติ หรือจะให้เรียกได้ว่ากลับไปเป็นปกติเท่าที่จะเป็นได้ ยังไงก็ตามนะครับ อาการที่พบเจอเนี่ยอาจจะไม่ตายตัวเพราะว่าเรายังไม่มีข้อมูลชัดเจนว่าปริมาณแค่ไหนถึงจะเรียกได้ว่า high dose หรือว่า fatal dose ซึ่งเป็นโดสถึงตาย แต่ก็มีเคสที่ดังมากในช่วงปี สองพันสี่ ที่เด็กชายอายุ สิบเก้า เนี่ยถูกหามส่งโรงพยาบาลหลังจากที่ได้กินเมล็ดของ Datura เข้าไป แม้จะไม่ทราบปริมาณที่แน่ชัด แต่ก็สังเกตได้ว่าเป็น high dose แน่นอน ผลตรวจชี้ให้เห็นว่าความเข้มข้นของไฮโยไซยามีน และก็สโคโพลามีนในกระแสเลือดของเขานั้นเนี่ยมีระดับความเข้มข้นสูงสุดตั้งแต่ที่โรงพยาบาลได้เคยตรวจมา แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นเรื่องโด่งดังเฉพาะที่อย่างมาก และนี่คือคลิป footage เหตุการณ์จริงของคนที่ได้ตกอยู่ในภาวะหลอนจาก Datura นะครับ เจมส์ฟรีสและเพื่อนของเขาเนี่ยได้สูบเมล็ดของ Datura เข้าไป และไม่นานหลังจากนั้นก็ได้ตกมาอยู่ในสภาพนี้เนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจได้คุมตัวมาไว้ในโรงพัก แล้วก็เริ่มถ่ายวิดีโอเพื่อสังเกตพฤติกรรมของพวกเขา ผมว่าคลิปนี้เนี่ยน่าสนใจเพราะว่ามันโชว์ให้เราเห็นถึงอาการเบื้องต้นที่ทุกคนต้องเจอหากได้ใช้งานหรือว่าเสพสารพวกนี้เข้าไปนะครับ เจมส์ฟรีสเนี่ยได้ลุกขึ้นและเดินออกมาจากเก้าอี้ด้วยอาการที่คล้ายกับหุ่นยนต์ แต่ก็ทำท่าเหมือนจะล้ม ตำรวจเลยให้เขากลับไปนั่งที่เดิม เจมส์เนี่ยเดินกลับไปเพื่อที่จะนั่งลงบนเก้าอี้ตัวเดิม แต่ก็ได้ล้มลงไปเหมือนกับคนที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ และนี่คือตัวอย่างของการสูญเสียการควบคุม motor control ของผู้ที่ใช้สารพวกนี้ ในอีกส่วนหนึ่งของคลิปเนี่ยเราจะได้เห็นเพื่อนของเจมส์มีอาการพารานอยกลัว และพูดจาไม่รู้เรื่องเหมือนกับคนเสียสติ เราสามารถเห็นได้ว่านี่ไม่ใช่อาการที่ดูดีเลยแม้แต่น้อย ยังไงก็ตามนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจคือเราจะได้เห็นอาการของคนที่ตกอยู่ในอาการเห็นภาพหลอนที่รุนแรงที่ผมได้กล่าวไปในตอนต้นได้ในช่วงนี้ ที่เราจะได้เห็นเจมส์เนี่ยกำลังหวีผมโดยที่ไม่มีหวีอยู่ในมือ แล้วก็ทำท่าเหมือนกำลังจะสูบบุหรี่ แล้วก็ได้ส่งต่อบุหรี่ให้กับเพื่อนในจินตนาการของเขาให้มาสูบต่อด้วยกัน อีกช่วงหนึ่งของคลิปเนี่ยเราจะได้เห็นอีกหนึ่งอาการที่เราเรียกกันว่า Phantom Cigarette โดยจะเป็นอาการที่เราเห็นได้ว่าเพื่อนของเจมส์เนี่ยกำลังคิดว่าตัวเองมีบุหรี่อยู่ แล้วก็หยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบราวกับว่ามันมีอยู่จริงๆนะครับ ผมได้เล่าถึงประวัติของ Datura ตั้งแต่ในยุคประวัติศาสตร์หลายร้อยปีมาแล้ว ในสมัยที่ไม่มีแม้กระทั่งวิทยาการการแพทย์ที่ชัดเจน ไม่มีเทคโนโลยีที่จะหาคำตอบกับมันได้อย่างชัดเจนอย่างที่เราเป็นอยู่ในตอนนี้ บางทีสิ่งที่มีประโยชน์ในสมัยก่อนอาจจะไม่ใช่สิ่งที่มีประโยชน์ในตอนนี้ก็เป็นได้ และแน่นอนว่า Datura ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เราไม่ควรจะไปลองดีด้วย มาถึงตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะยังสงสัยว่า ทำไมสมัยนี้ถึงมีคนอยากไปลองใช้มันในเมื่อมันทั้งอันตรายถึงชีวิตแล้วก็แทบจะไม่มีข้อดีให้เห็นเลย เอาสั้นๆเลยนะครับก็คือบางทีมนุษย์เราก็ไม่ได้ฉลาดไปซะทุกคน หากใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่แล้วเป็นคนที่ผ่านพ้นประสบการณ์จากการใช้ Datura มาก่อน ได้โปรดว่าอย่าด่าผมเพราะผมคิดว่าคุณก็คงรู้เช่นกันว่ามันไม่ใช่ไอเดียที่ดี แต่ถ้าเกิดว่าพวกคุณมีประสบการณ์ที่ดีกับมัน ผมก็ดีใจด้วย แต่ใครจะรู้ว่าครั้งต่อไปหรือคนอื่นจะลงเอยยังไง ถึงแม้มันจะมีประโยชน์อยู่บ้างหากใช้อย่างถูกวิธี แต่ผมการันตีว่าโทษของมันมีมากกว่าแน่นอน คลิปนี้สำหรับกรณีศึกษาและให้ความรู้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ